สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่นะคะ ฟานโตฟิชชี่นะคะที่ The Emporium นะคะ อ่ะวันนี้ค่ะนะของแช่แข็งเยอะมากเลยอย่างเช่นเอ่อ อะไรเนี่ยสาหร่ายแช่แข็งนะคะซัปโปะวาซาบิดองนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าแช่แข็งสินค้าสดอาหารสดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ซัปโปะปลาซัมมะตากแห้งใบไผ่เอาไป grill ได้เลยนะ ตอนนี้คือจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย นะคะ นอกจากทางร้านจะมีอาหารแช่ฟรีซนะก็ยังมีพวกซูชิด้วยนะนะคะโหน่าทานมากเลยอ่ะ จัดเป็นเซตสวยงามนะคะ คือตอนนี้มาตอนห้างใกล้จะปิดแล้วนะคะคือของมันก็เลยดูโล่งๆนิดนึงนะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีอ่า ซัปโปะกุ้ง เดี๋ยวนะ ซัปโปะกุ้งเอบิซามินะคะก็จะเป็นเซตของอาหารญี่ปุ่นอีกเซตหนึ่งนะคะ นี่เด้อ อันนี้ก็จะเป็นโยอินารินะคะ นี่ เซตข้าวปั้นนะคะและที่สำคัญค่ะเวลานี้นาทีทองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายนะคะ ก็จะมี อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นซัมโบปลาทูน่า ส่วนโอโทโร่นะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะนะคะแซลมอนค่ะนะคะจะบอกว่า ตัวนี้ถ้าใครเป็นสายดูดก้างนะคะก็ บอกเลยว่าอร่อยฉ่ำมากและที่สำคัญลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบสี่ บาทเหลือแค่ สี่สิบ บาทเองค่ะ นะอันนี้ก็เป็นหัวปลาเอาไปทำต้มหัวปลาต้มยำได้นะเหลือแค่ยี่สิบบาทเอง อ่า วันนี้ได้มาสามอันนะคะก็จะเป็นข้าวปั้นนะคะปูอัดแล้วก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้าวปั้นไข่หวานและก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าจัมโบะตังเสงตังอะไรตังโปะดังเลงนะคะ ราคาทั้งหมดค่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งร้อยเหลือห้าสิบ สี่สิบเหลือยี่สิบและสามสิบเหลือสิบห้าบาทนะคะเดี๋ยวมาชิมให้ดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ค่ะนะคะวันนี้ก็ได้เป็นตัวซัปโปะดังเสง เอาใหม่ ค่ะนะคะ วันนี้ก็ได้เป็นตัวซาโปะมานะ ขออ่านเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าภาษาไทยที่เขาเขียนมาเนี่ย คือง่ายๆ อ่านไม่ออก นะคะ ก็คือจะเป็นตัวซาโปสโมโดนนะคะ เป็น อ่า เห็นบอกว่าเป็นหอยนางรมค่ะ แล้วก็มีปลาแซลมอนแล้วก็ไข่ปลาด้วยนะคะ พร้อมกับอันนี้เลยวาซาบิจุกๆค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นโชยุนะอ่ะ โอ้ทุกคนวาซาบิเยอะมาก จุกๆเลยค่ะเนี่ย คนๆนะคะ วาซาบิผสมกับโชยุนะ เรียบร้อย ค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแซลมอน ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็หอยนางรมนะคะ แน่นๆเลยค่ะ จุกๆเลยนะ ในราคาโปรโมชั่นจาก หนึ่งร้อย บาทเหลือเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองจาก The Emporium นะคะ ก็ยังไงก็แวะเวียนกันไปได้นะ ถ้าหลังสองทุ่มปุ๊บ โปรมาปั๊บไปจ้ะ อ่านะคะ ข้างในก็จะมีสาหร่ายอย่างนี้นะคะ กั้นไว้ ข้างล่างก็จะเป็นข้าวอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวกินให้ดูนะ เอาแซลมอนค่ะนะคะ จุ่มลงไปในวาซาบิกับโชยุ เปิดเปิดนะคะ อืม มันมีความ fresh ของปลาแซลมอนนะคะ The salmon is quite fresh and an egg. อืม มีความกรุบค่ะนะคะ แล้วก็มันเหมือนมีน้ำใสๆเวลาที่เราเคี้ยวลงไปอ่ะ มันแตกออกมาด้วย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์นะคะ อ่า จุ่ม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 เด้อ กินแล้วนะ เลยค่ะ มีความหวานของหอยเชลล์อะค่ะนะคะเดี๋ยว อันที่สำคัญ วาซาบิมาเต็มค่ะ ข้างในก็จะเป็นข้าวแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จุ่มลงไปเหมือนเดิม เราใส่จุ่มเราต้องจุ่ม แล้วก็กินแล้วจ้า อืม เยี่ยมค่ะ ไปตามกันได้นะที่เอ็มโพเรียมค่ะ ชั้นสี่นะคะ